เรื่องราวเริ่มต้นด้วยการเผยแพร่ข่าวสำคัญว่าดวงอาทิตย์กำลังจะระเบิดในไม่ช้าและมันจะทำลายระบบสุริยะทุกดวงในช่วงเวลาหลายพันปีข้างหน้ามนุษย์ต้องหาทางหาทางออกเพื่อให้โลกอยู่รอดโดยการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ที่สามารถย้ายโลกออกจากระบบสุริยะและไปยังดวงดาวใหม่ในจักรวาล การก่อตั้งโครงการ Wandering Earth ถูกจัดตั้งขึ้นซึ่งมีเป้าหมายให้มีการสร้างเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Earth Engines ที่สามารถเคลื่อนย้ายโลกไปจากดวงอาทิตย์และหาทางไปสู่ระบบดาวใหม่เพื่อให้มนุษยชาติสามารถมีชีวิตต่อไปได้จากการเปิดเผยของโครงการ Wandering Earth มนุษย์เริ่มใช้ชีวิตในระบบใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ช่วยในการเคลื่อนย้ายโลก โดยมีการสร้างสถานีอวกาศและพื้นที่อาศัยใหม่บนโลกที่มีการจัดการเพื่อลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นรวมถึงการสร้างเมืองใต้ดินที่สามารถหลบภัยจากภัยอุกกาบาตหรือเหตุการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้น การปรับตัวนี้ไม่ง่ายมีการต่อสู้ทางสังคมและการเมืองเนื่องจากบางกลุ่มคนไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้และยังมีกลุ่มที่ต้องการทำลายโครงการเพื่อหาทางอื่นในการเอาชีวิตรอดขณะที่มนุษยชาติพยายามปรับตัวให้เข้ากับโครงการ Wandering Earth แต่ภายในก็มีการแบ่งแยกเกิดขึ้นโดยเฉพาะเมื่อมีการแย่งชิงทรัพยากรและการจัดการที่ไม่เป็นธรรมระหว่างประเทศต่างๆทั้งนี้ยังมีการต่อต้านจากกลุ่มบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับการใช้พลังงานจากโลกเพื่อต้องการให้เกิดการเคลื่อนย้ายไปยังดาวใหม่ ในขณะเดียวกันเหล่าตัวละครหลักที่เป็นนักวิทยาศาสตร์และนักก่อการเมืองในเรื่องต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบากพวกเขาต้องเลือกว่าจะรักษามาตรการเหล่านี้ไว้เพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาติหรือยอมเสี่ยงในทางที่แตกต่างไปเมื่อโครงการเริ่มดำเนินไปสัตยะเครื่องยนต์ที่ถูกออก